สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวถนนนาคนิวาสจะไปสิ้นสุดที่เกษตรนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทก็มาตั้งเข้ามาทางนาคนิวาสเลยนะครับ มาทางแถวลาดพร้าวนั่นแหละนะครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็เข้าสู่ถนนนาคนิวาสมาดูย่านนี้กันบ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะมาไม่ทั่วถึงอะไรประมาณนั้นสำหรับถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนชนกันนะระหว่างนั่นเลยนะครับ สังคมสงเคราะห์ เข้ามานาคนิวาสแล้วก็จะไปทะลุ ตรงเกษตรนวมินทร์นะ ดูกันเลยนะครับ ตรงนี้หลังจากเข้ามาสักระยะหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้ไม่หมดยุคนะครับ อันนี้เป็นเส้นแรกนะฮะที่ไม่ใช่เส้นแรกก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องการทำธุรกิจหรือว่ากิจการการค้าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีตึกร้างนะครับ มีการทำธุรกิจเต็มทั้งสองฝากฝั่งเลยนะฮะตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้เนี่ยตรงนี้อาจจะไม่แปลกเท่าไหร่เพราะว่ามันใกล้สำนักงานเขตลาดพร้าวการกิจการหรือว่าการทำมาค้าขายก็ค่อนข้างที่จะคึกคักตาม แต่พอหลังจากเลยช่วงสำนักงานเขตลาดพร้าวก็เหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างที่จะเปิดกันเยอะเลยนะฮะเท่าที่สังเกตนะสองฝากฝั่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นหนึ่งนะฮะถนนเส้นหนึ่งที่ไม่หมดยุคตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ขนานกันกับโชคชัยศรีนี่โชคชัยศรีเหมือนว่าจะรกร้างว่างเปล่ากันค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าตรงนี้ไม่มีแทบจะหาก็มีบ้างฮะแต่เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็จะทำธุรกิจและกิจการกันเต็มอยู่นะครับ ตรงนี้ขนาดที่จอดรถนะฮะมาครั้งนี้ที่จอดรถเขาก็ยังจอดริมถนนนะสี่ช่องทางจราจรนะวิ่งได้สองทาง แต่ก็จะมีจอดริมถนนกันบ้างนะครับเนี่ยก็จะมีคละอยู่เหมือนกันนะที่ปิด แต่ส่วนใหญ่ก็จะเปิดธุรกิจและกิจการกันค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์สูงนะน่าจะ90 อัพก็ถือว่าโอเคแหละ ก็ถ้าหากว่าโดยสรุปนะฮะเส้นนี้ก็คือเส้นที่ค่อนข้างที่จะในเรื่องตึกแถวอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะฮะตรงนี้ ก็คือมีการทำธุรกิจกิจการการค้าการขายกันสองฝากฝั่งกันเต็มเลย นี่โดยเฉพาะนะฮะคาดว่านะช่วงเย็นๆหรือว่าช่วง หลังเลิกงานเนี่ยคนค่อนข้างจะเข้ามา กลับบ้านเนี่ยก็ต้องเข้ามาเลาะหาซื้อหา อยู่หากินนะฮะก็คล้ายๆว่าถ้าร้านอาหารเนี่ย ก็คงจะขายดิบขายดีนะเพราะว่าเป็นแหล่ง ชุมชนที่อยู่อาศัย เนี่ยดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้คือนาคนิวาส จะต่อด้วย สุคนธสวัสดิ์นะครับแต่แอดมินก็จะไม่ได้ไปสุดสุคนธสวัสดิ์นะพอถึง ถนน นวมินทร์เกษตรนวมินทร์ก็จะเลี้ยวไปทางเกษตรเลยฮะจะไปสิ้นสุดตรงนั้น ก็มาพูดต่อนะครับในเรื่องของ ในย่านนี้ก็คือ เป็นย่านที่อยู่อาศัยกันหมู่บ้านโครงการขนาดใหญ่ก็เยอะนะครับแล้วก็จะมีคอนโดบ้างนะครับ ก็ประปรายนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ที่ ทำธุรกิจหรือว่ากิจการกันตามปกติ อันนี้ย่านนี้ก็เข้ามาสู่แถวสุคนธสวัสดิ์นะฮะอย่างเห็นตรงนี้เป็นแนวคอนโด สมัยก่อนก็หรูหราเลยแหละนะฮะตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้แอดมินก็ยัง มองๆเหล่ๆอยู่ว่าน่าสนใจนะแต่ว่าตอนนั้นก็ ยัง ไม่ได้ตัดสินใจนะฮะธนาเพชรนี่แหละตรงนี้ แต่ตอนนี้เหมือนว่าจะ เก่าแล้วละมั้งฮะตรงนี้เพราะว่าเห็น ดู เหมือนว่าจะเก่าแล้วแต่ว่าก็ไม่ถูกนะฮะที่เขาขายต่อ เนี่ยธนาเพชรตรงนี้นะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะพอตอนใหม่ๆก็ สวยงามตื่นเต้น พอเก่าไปก็ ธรรมดากันไปนะฮะตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนน สุคนธสวัสดิ์ ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ คึกคักอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ต่างกันกับนาคนิวาส เส้นนี้น่าจะเป็นเส้นที่ เหมือนที่เคยเกริ่นครั้งแรกเนี่ย ในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์นี้ยัง ทำธุรกิจหรือว่ากิจการกันค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยแหละนะ นานๆทีถึงจะเจอตึกร้างๆหน่อยนะฮะตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอ นะครับตรงนี้ โอเคนะครับเห็น มีคอมเมนต์บอกว่าทำไมไปแต่แถวแถว รกร้าง อย่างกับอะไรนะ ปอยเปตอะไรประมาณนั้นแต่บอกก็มาเรื่อยๆเลยครับบางเส้นทางอย่างเส้นนี้ก็ ในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์เขาก็ยังคึกคักอยู่นะเพราะว่าขนาดเป็น แหล่งที่อยู่อาศัย ก็ ผ่านมาตรงนี้ก็คงจะ ด้านหน้านะฮะจะเลี้ยว ไปถนน เกษตรนวมินทร์นะฮะตรงนี้ก็ โชคดีนะฮะรถไม่ติด อีกอย่างหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับแอดมินมาเจอรถ ไม่ใช่ฮะขออภัยมาเจอฝนตกด้วยนะฮะ นี่ก็ รินโปรยปลายเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ถึงกับต้องใช้ปัดน้ำฝนถ้าช่วงไหนใช้ปัดน้ำฝนแอดมินก็จะตัดออกนะครับ คือมันไม่ยังลงเม็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะลงไม่แรงนะฮะ ก็เลย ถ่ายขับรถนะฮะแล้วก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยเข้าสู่ถนนเกษตรนวมินทร์ ตรงนี้เกษตรนวมินทร์เนี่ย ฝนเหมือนว่าจะลงเม็ดปล่อยๆแต่ว่าแอดมินก็จะพยายาม ขับ แล้วก็เก็บบรรยากาศ ไปจนถึงเกษตรแหละ ดูกันต่อนะครับใน ช่วงถนน เกษตรนวมินทร์หรือว่าประเสริฐมนูกิจ แต่ว่าคนก็เกษตรนวมินทร์อยู่ดีแหละเพราะว่ามันชื่อยาว ทางด้านซ้ายมือนี่เป็นโรงเรียนสตรีวิทยานะครับตึกนั้น โอเคครับ อันนี้โชคดีนิดนึงอย่างที่ว่าแหละรถไม่ติดเลยปกติก็รถติดพอสมควรนะครับเส้นนี้ แต่แอดมินก็อยู่นวมินทร์ทำงานอยู่แถวนนทบุรีก็มาเส้นนี้บ่อยๆบางวันก็โล่งเหมือนอย่างนี้แหละนะฮะแต่วันนี้ ฝนฟ้าเนี่ยถ้าตกก็ จะปิดคลิปเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าถ้ายังไม่ตกก็จะให้ดูกันไปเรื่อยๆจนถึงเกษตร เนี่ยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนานๆที ก็ผ่านไปผ่านมานะครับสำหรับเกษตรนวมินทร์แต่ว่าไม่ค่อยได้เก็บภาพบรรยากาศมาลงคลิปสักทีวันนี้ก็ ถือโอกาส มาลงคลิปให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างตรงนี้แนวนี้เนี่ย น่าจะ เป็นแนวของที่จะทำ รถไฟสายสีน้ำตาลนะครับเขามีโครงการแล้วก็ จะเริ่มก่อสร้างน่าจะเป็น2 ปีไม่ใช่ปีนี้ก็ปีหน้าแหละนะครับแล้วก็จะมีแนวทางด่วน ที่กำลังมีการเวียนคืนคงจะเสร็จเรียบร้อยแหละนะครับก็คงจะรอ การบริษัทประมูล งานที่จะก่อสร้างนะครับ เนี่ย ไอ้ตรงด้านซ้ายมือตรงกำแพงตรงนี้ ตามข่าว เจ้าของเขาจะไม่ขายนะฮะแต่ว่าก็คง ขายแหละคิดว่านะเพราะว่าเนี่ยพอมีการ ทำทางด่วน หรือว่ารถไฟ ขึ้นเนี่ยความสะดวกสบายแล้วก็ ราคาที่เนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับตรงนี้เขาก็คงจะ อดรนทนไม่ไหวแล้วอยู่แล้วล่ะเพราะว่าราคาที่สูงๆนี่ก็ ทำเงินได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ บนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้รถไม่ติดนะ ด้านหน้าก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะ เจอไฟเขียว ก็โอเค ตึกช่วงนี้นะครับ ช่วงที่จะก่อนจะถึงเกษตรนี่ ส่วนใหญ่จะคอนโดกันค่อนข้างจะหนาแน่นเลยนะ หลายๆ หลายๆ ตึกหลายๆ อาคารเลยแหละ คอนโดแล้วก็อาคารสำนักงานนะครับ ออฟฟิศ ธนาคารเกษตร และสหกรณ์สำนักงานใหญ่ RS นะครับ ฝั่งทางด้านขวามือ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ นาคนิวาส สิ้นสุดเกษตร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำคัญที่สุดขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ